ในเมื่อเขาขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ต้องลง
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่พี่ วันนี้แสงเดือนก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็มาห้างที่คืนนั้น มาติดอยู่ในห้างนะ ก็วันนี้จะกลับมาดูว่า รอบๆเนี่ยมันเป็นยังไง บริเวณรอบๆมันน่ากลัวแค่ไหน เฮ้ย พี่รถมอเตอร์ไซค์ รถใครไม่รู้ มีรถขับมาทางนู้นนะ พี่มีรถมาทางนู้นนะ ไปแล้วไปแล้ว มีรถมอเตอร์ไซค์มาทางนู้นนะพี่ ไม่รู้ว่าเขาขับมาได้ยังไง อืมอืมไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เห็นไหม รถเครื่องมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะ แล้วแอบก่อน ก็คือวันนี้จะมาห้างนะ ห้างที่วันนั้นที่เรามาติดอยู่ตอนกลางคืนนะ วันนี้จะกลับมาดูว่าตอนกลางวันเนี่ย รอบๆบริเวณรอบๆเนี่ยมันน่ากลัวเท่าตอนกลางคืนไหมเนาะที่เหมือนมีรถรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมเห็นไหมพี่ตามไปแล้วไปแล้วนะไม่รู้ว่าเป็นรถใคร เขาขับขึ้นไปข้างบนแล้ว ขับในอันนี้เป็นทางของ Enduro นะ ขับขึ้นไปข้างบน เราก็จะไปห้างที่เรามาติดคืนนั้น วันนี้ครึ้ม มืด ตอนนี้เราก็ เดินกันต่อนะคะ เพราะว่า กลางคืนที่เรามาติดเนี่ย มันน่ากลัวมากๆ แล้วก็เห็น ใครไม่รู้ส่อง ไฟฉายใต้ห้างนะ มาเรียกเรานะ เดี๋ยวหนูก็จะ ตอนนี้เดินกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งว่า บริเวณรอบๆเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเรามองอะไรไม่เห็นเลยนะพี่ๆ ก็คือไฟฉายมันก็ส่องได้ไม่ทั่วถึงนะ อ๋อ ต้องระมัดระวังมากๆ ช่วงนี้ ฝนตกนะพี่ๆ ฝนตกบ่อยมาก เนี่ยตอนนี้ก็กำลังตกเดินได้แป๊บเดียวคือ ฝนตกแล้วนะ ไป เดี๋ยว อืมอะไรอ่ะโอ้ ใยแมงมุมนะพี่ๆ ไป เดี๋ยวเรารีบเดินกัน นี่พี่มาเห็น ลำธารแล้ว ถ้าเราเห็นลำธารแล้วก็แสดงว่าใกล้ถึง บริเวณที่ ห้างแล้วนะ ใกล้ถึงห้างแล้ว ว่าตอนนี้เราก็ นี่ เสียงนกอีกแล้วนะพี่ ได้ยินเสียงนกอีกแล้ว วันนี้นั่งข้างน้ำแต่เราจะไม่ล้างไม้ล้างมือนะ เพราะว่าวันนี้เรามาเช้ามากๆพี่ๆก็คือ อากาศยังเย็นอยู่ ก็ยังไม่อยากเล่นน้ำอยู่ เพราะว่าวันนี้เราต้องรีบมาให้ไว เดี๋ยวถ้าเรามาช้าเนี่ย มาช่วงเย็นเนี่ย เราอาจจะติดอยู่ในป่าเหมือนคืนนั้นนะ แต่วันนี้เรามาแต่เช้านะ เราก็มีแบบ อุปกรณ์อุปกรณ์มาเรียบร้อยนะพี่ๆ รู้สึกว่าที่นี่เป็น ส่วนใหญ่เป็นกอไผ่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนู้น ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะพี่ๆเราก็ต้องหาที่หลบฝนก่อน ไม่งั้นได้เปียกแน่ ไปทางไหนดี มองไปทางไหนก็ รกไปหมดแล้วเนี่ย ดูดิ หาที่หลบฝน เดี๋ยวหาที่หลบฝนกัน คิดว่าตรงไหนที่มัน หลบได้ง่ายที่สุด ตรงนี้นะ พี่เนี่ยมีต้นใหญ่เดี๋ยวเราหลบตรงนี้ดีกว่า มีฝน อยู่ตรงนี้แหละ เดือนก็หลบฝนอยู่ใต้ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ต้นเนี่ย ต้นใหญ่อยู่เหมือนกัน ก็คือหลบใต้ต้นไม้นั่นแหละ ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะ เย็น แล้วก็ติดลำธารนะชอบนะ กลางวันน่ะ บรรยากาศดีมากพี่ๆแต่กลางคืนน่ะ มันไม่ได้อ่ะ หลอนมาก กลางคืนนี่คือแบบโคตรแย่ นะ ไม่ได้จริงๆตอนกลางคืนน่ะ คือ จะไม่เดิน ป่ากลางคืนเด็ดขาด ต่อไปนี้นะ ก็คือพูดกับตัวเองไว้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะไม่เดินเด็ดขาด จะไม่เข้าป่า นะ เดี๋ยว เราจะเดินทางต่อ เดี๋ยวนั่งพักหลบฝนตรงนี้ก่อนเพราะว่า ฝนลงเม็ดแล้วนะ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงนะ เราก็ป้องกันตัวเองอย่างดีนะพี่ๆเรามีอุปกรณ์ติดไม้ติดมือมาอยู่แล้วนะ เราจะไม่มาตัวเปล่าอยู่แล้ว แต่เราแค่ เก็บไว้นะ ถ้าเราเอาออกมาเนี่ย เผื่อมีใครหรือว่า มีคนมาแอบมองเราแบบเนี้ยเขาจะเห็นได้ ซึ่งเราไม่ ไม่ได้โชว์ไม่ได้เก็บ เอ้ย ไม่ได้โชว์ไว้เราก็เก็บไว้ใน ในตัวเรานี่แหละ แต่เราไม่ได้ นี่นะ เดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อน แล้วเราค่อยไปต่อนะ ไป นี่พี่ๆ ตอนนี้เราก็นี่มาเจอห้างแล้ว ห้างนี้เลย วันนั้นที่เรามา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ห้างกันนะพี่ๆ แล้วเราจะไป ก่อไฟกัน ตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว ดูสิว่า เราจะ มันจะน่ากลัวเท่ากลางคืนไหมพี่ๆ ตอนนี้เราก็มาเจอห้างนี้แล้วนะคะ นี่วันนั้นเรามาห้างนี้เลยพี่ๆ เดี๋ยว เราจะขึ้นไปก่อไฟข้างบนกัน นี่วันนั้นมาเจอห้างนี้เลยนะ ก็ นี่วันนั้นกลางคืนน่ากลัวมาก ห้างนี้แหละ นี่รอบๆนะ น่ากลัวมาก หลอนไปหมด ก็คือห้างนี้ที่เรามาเจอ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไป จุดไฟให้มันติดก่อน เพราะว่า ไล่ยุงไล่แมลงก่อนเนาะไป ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจุดไฟเรียบร้อยแล้วพี่ๆ นี่ไฟกำลังนี่นะ เดี๋ยวทำให้มันติดก่อน ควันไฟมาละ จุดไล่ยุงไล่แมลงนะพี่ๆ อุ๊ย วันนั้นก็มาติดอยู่ที่นี่คนเดียวเนาะ ซึ่งหาทางออกยากมาก เพราะว่ากลางคืนเรา ไม่ไม่รู้ว่าควรออกทางไหน ทางมันไม่ชัด ไม่ชัดเจนแล้วมันมืดพอสมควรนะพี่ๆ เดี๋ยวให้เร่งไฟให้ติดก่อน อืมติดแล้วเริ่มแล้ว มันเปียกนะทำให้มันติดยากนะพี่ อืม ตอนนี้ก็เริ่มติดละ อืมให้ดู บรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไง กลางคืนหลอนกว่านี้เยอะ ถ้าได้มาสัมผัสนะ กลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่พี่ เดี๋ยว ตอนนี้ไฟเราก็ติดแล้วเห็นไหม แล้วก็นั่ง ตรงนี้ก่อน ตอนนี้มีลมอ่อนๆแล้วก็อากาศเย็นๆเนาะ เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้ก่อนนะพี่พี่ อันนี้มีร่องรอยของการก่อไฟค้างไว้อยู่แล้วแล้วก็เรามาก่อเพิ่มอีก เหมือนมันมีขี้เถ้าไว้อยู่แล้วนะพี่ ขี้เถ้ามันก็ชื้นๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเรา นั่งตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราก็ เรียบร้อยไล่ยุงไล่แมลงเนาะ เหมือนห้างนี้มีเจ้าของอยู่แล้วเลยพี่เขาเตรียม ฟืนเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยนะแต่เราก็เตรียมขึ้นมาจากข้างล่างแล้วก็หาขึ้นมาอีกเพราะว่ากลัวว่าข้างบนเนี่ยมันจะชื้นเราก็เลยเอามาเพิ่ม หามาเพิ่มนะ อากาศแบบ เย็นๆหลอนๆ อากาศดีกลางคืนนี้บอกเลยพี่ๆโคตรหลอน ทั้งเสียงน้ำเสียงไม้ไผ่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบเหมือนมีคนเดินเหยียบไม้ตลอดเวลาซึ่ง ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า กลางวันก็ทุกที่นะพี่ๆไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากลางคืนอยู่แล้ว ถ้ากลางคืนเนี่ย ที่ไหนก็น่ากลัวหมด เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ถ้ามีอันตรายเกิดขึ้นเรามองไม่เห็นเราไม่สามารถรับรู้ได้ แต่ถ้ากลางวันเนี่ย เรายังพอไหวตัวได้อยู่
เดือน
เอ้า
เดือน
เฮ้ยพี่แฝด พี่แฝดเหรอ
ใช่ มาคนเดียวเหรอ
พี่พี่แฝดใหญ่ จริงปะเนี่ยเดี๋ยว พี่แฝดมากับใคร
พี่มาคนเดียวคนเดียวเหรอ
ใช่พี่มาที่นี่ได้ยังไงอะ
เดินมา
พี่เสียงเขาแปลกๆนะเหมือนไม่ใช่พี่แฝดพี่แฝดจริงๆเหรอ
เดินมา
พี่มาทางไหน
เดินตามน้ำมา
เดินตามน้ำมา
ให้พี่ขึ้นไปได้ไหม
พี่มีน้องชายชื่ออะไรต้องบอกก่อน
น้องชายมี
ชื่อ พี่เขาไม่รู้ชื่อนะแสดงว่าไม่ใช่พี่แฝด
จำพี่ไม่ได้หรอ
ไม่ใช่พี่แฝดแล้วแหละจำชื่อน้องตัวเองไม่ได้ มา
ให้พี่ขึ้นไปหาได้ไหมพี่อยากขึ้นไปนั่งบนนั้นบ้าง
ไม่ได้ พี่ต้องบอกชื่อน้องชายพี่ก่อนน้องชายพี่ชื่ออะไร ใช่พี่แฝดจริงๆหรือเปล่า พี่เขามองหน้าแปลกๆรู้แล้วว่าอยู่บ้านแต่ว่าชื่ออะไร
น้องชายพี่อยู่บ้าน น้องชายพี่อยู่ที่บ้าน
ถามว่าน้องชายชื่ออะไร
พี่ขอขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ห้ามขึ้น
พี่หนาวพี่อยากนั่งเหนื่อย
งั้นเดี๋ยวโยนไฟไปให้นะเอาไหม
โยนทำไม
ก็ไว้ นั่งผิงไฟไงจุดไฟไว้ข้างล่างได้เปล่า
พี่ขอไปนั่งข้างบนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นห้ามขึ้นเด็ดขาด
ไม่ต้องกลัวพี่มาคนเดียว
ทำไมวันนี้พูดเสียงแปลกๆอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมวันนี้พูดเสียงแปลกๆ
เสียงแปลกๆยังไง
เสียงไม่เหมือนทุกครั้งที่เจอเลยนะ ตีเนียนเลยนะ
ให้พี่ขึ้นไปได้ไหม
พี่แฝดตีเนียนเลยนะ
ได้เปล่าพี่ขึ้นไปได้ไหม
อยากลองเหรอ อ่ะงั้นก็เอาไฟไปจุดก่อนแล้วกันเอาไฟไปจุดข้างล่างก่อนนะพี่แฝด
ไม่เป็นไรพี่ขึ้นไปเองได้ พี่นั่งแป๊บ
จุดไฟให้หน่อยสิ ได้ไหม พี่เขากลัวไฟ ไม่น่าใช่พี่แฝดแล้วแหละ จุดไฟข้างล่างให้หน่อยสิ ไม่ใช่พี่แฝด ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว จุดไฟให้หน่อยได้ไหมพี่แฝด เฮ้ยเขากลัวไฟจริงๆด้วย ไม่น่าใช่พี่แฝดแล้ว ตีเนียนรองเท้าก็ไม่ใส่
ขอขึ้นดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมพี่แฝดไม่ใส่รองเท้า
รองเท้าหาย
รองเท้าหายได้ไง
ขอขึ้นไปดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามขึ้นเด็ดขาด จุดไฟข้างล่างให้ก่อนเดี๋ยวลงไป
อย่างนั้น มึงไม่ต้องลงมานะ
มึงไม่ต้องลงมา แสดงว่าไม่ใช่พี่แฝดละพี่พี่พี่แฝดไม่เคยพูดมึงกูกับกูนะ พี่แฝดไม่เคยพูดมึงกูกับหนูนะ
ในเมื่อเขาขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ต้องลง
ไป เฮ้ยกลัวไฟ เห็นไหมชัดมาก
ในเมื่อเขาขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ต้องลง
เฮ้ยเฮ้ยมันอาละวาดหนักแล้ว
อืม
เฮ้ย โยนไฟใส่มันนะ ไป ไป โยนไฟใส่มัน ไป ยังยังไม่ไปอีก ยังเหรอยังเหรอ ไป นี่มันนี่แล้วไป ไป หนีไปนู่นแล้ว เฮ้ย
มึงระวังตัวให้ดี
เฮ้ยมันบอกให้เราระวังตัวพี่ ว่ารองเท้าก็ไม่ใส่เสียงก็ไม่เหมือน นี่ เขาหายไปไหนไม่รู้แล้ว เนียนมาก เขากลัวไฟแล้วนะเมื่อกี้เขาโยนหินขึ้นมาแบบ โดนหน้าอกเราอะ โดนแบบแขนอะโคตรเจ็บเลยอะ เดี๋ยว ขอนั่งตรงนี้แป๊บนึงก่อนค่อยกลับนะพี่พี่เพื่อที่จะได้ ให้มันไปจริงๆแล้วเราค่อยไปเดี๋ยวเราถือถือไฟติดตัวไว้สักอันนะ ไปเดี๋ยวหนูขอปิดคลิปก่อนนะพี่พี่